หลายท่านมีความกังวลนะคะ ว่าทำประกันสุขภาพไปแล้วนะคะ มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ตามที่บริษัทประกันแจ้งนะคะ เหมาจ่าย 5 ล้าน 15 ล้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งที่จริงแล้วอะค่ะ การที่จะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่แล้วค่ะ ในบริษัทประกันนะคะ ทุกบริษัทก็คือเงื่อนไขโดยคปภ.ออกมา อันนี้เหมือนกันนะคะ โดยหลักเลยที่เคลมไม่ได้หรือว่าต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ จะมีเงื่อนไขกันเรื่องของเขาเรียกว่าระยะเวลารอคอยนะคะก็จะมีอย่างนี้ก็คือในส่วนของประกันสุขภาพเนี่ยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเขาเรียกระยะรอคอยนะคะในโรคปกติโรคทั่วไปเลยก็คือ 30 วันนะคะ รอคอย 30 วันเนี่ยต้องเกิน 30 วันไปก่อนนะคะก็คือที่เราจ่ายตังประกันอนุมัติกรมธรรม์มาเนี่ยนับไปเลยนะคะ ที่เราจ่ายตังไปก็คือ 30 วันเนี่ยโรคทั่วไป เช่น เป็นไข้ปวดท้องท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ 30 วันนะคะตรงเนี้ย ประกันยังไม่คุ้มครองนะคะเขาเรียกรอคอยนะคะ ส่วนในโรคที่แบบอาจใช้เวลาระยะเวลาโรคที่เป็นเขาเรียกโรคต่อเนื่องนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เนื้องอกถุงน้ำที่มันเป็น big case ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้ระยะเวลาก็คือ 180 วันนะคะ ระยะรอคอย ระยะรอคอยหมายความว่านอกจากที่แบบว่า รอคอยคือ รอคอยเพื่อที่จะใช้นะคะพอเกินไปแล้วเนี่ย แต่ในระหว่างที่รอคอยเนี่ยค่ะ สมมุติเราเป็นขึ้นมาก่อนนะคะ ทำประกันไปแล้ว 30 วันอย่างเงี้ย สมมุติไปตรวจเจอถุงน้ำหรือเนื้องอกอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทประกันเนี่ยค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือไม่รับในโรคนั้นๆได้ เพราะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงระยะเวลารอคอยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคส by เคสไป ต้องอยู่ดูที่ว่าฝ่ายรับประกันสินไหมเนี่ยค่ะเขาจะรับหรือไม่รับหรือขอเพิ่มเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกระยะรอคอยนะคะ เป็นระยะที่เราดูกันนะคะ ในบริษัทการผมก็ขอดูคุณหน่อยนะว่าคุณน่ะ เคลียร์จริง ๆ คุณไม่มีประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งผู้บริโภคแล้วคือผู้ขายนะคะ เหมือนกันนะคะ แบบนั้นนะคะเนี่ยค่ะคือเหตุผลว่าทำไมซื้อประกันไปแล้วเนี่ยซื้อประกันสุขภาพแล้วบางท่านบอกว่าใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีเหตุผลของมันนะคะ นอกจากระยะรอคอยแล้วเขาเรียกว่ามีระยะ flash claim นะคะ flash claim เนี่ยก็คือ 90 วัน หมายความว่าบางท่านเนี่ยค่ะ 30 วันเลยไปแล้วอ่ะ 40 วันเป็นไข้นะ เกิน เขาเรียกอะไรนะ rate ที่ว่าเขาให้เข้า admit ได้นะไข้ 40 องศาหรือท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยตามที่คุณหมอให้ admit อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งประกันคุ้มครองแล้ว แต่ทำไมต้องสำรองจ่ายนะคะ ก็คือ flash claim ก็คือระยะที่บริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายตังค์ให้กับ โรงพยาบาลเลยก็คือ 90 วัน 30 วัน 40 วันเนี่ยเราเป็นโรคแล้วท้องเสียเป็นไข้เนี่ยประกันคุ้มครองค่ะ แต่คุณต้องสำรองจ่ายไปก่อน แล้วค่อยมาเบิกทีหลัง เพราะระยะ flash claim ที่บริษัทประกันจะรับเลยก็คือหลังจาก 90 วันนะคะ ก็คือบริษัทจะ ให้ waive ค่าใช้จ่ายเนี่ยให้กับโรงพยาบาลเลยก็คือหลังจาก 90 วัน อันนี้ก็คือเงื่อนไขเบื้องต้นเลย ก็ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งในเรียกที่ว่า 2 ปีนะคะ ก็คือโรคบางโรคอะค่ะ ถ้าไม่เกิน 2 ปีเนี่ยต้องสำรองจ่ายไปก่อน เช่นมันจะเป็นพวกโรค big case อะค่ะโรคหัวใจสแกนสมองสแกนหัวใจผ่าตัดชิ้นเนื้อผ่าตัดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะต้องสำรองจ่าย ซึ่งบอกเลยเป็นหลักแสนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าประกันเนี่ยทำไมเราต้องทำแต่เนิ่นๆเพราะประกันสุขภาพเนี่ยค่ะหรือประกันชีวิตก็แล้วแต่เราไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะใช้ณตอนนั้น แต่เราซื้อเผื่อที่จะใช้ในอนาคตนะคะ ก็คือการซื้อประกันเนี่ยค่ะคือเป็นการวางแผนถึงอนาคตว่าวันใดวันหนึ่งเราเผื่อที่จะได้ใช้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีระยะรอคอยมาตรงนี้นะคะ ให้เราแบบได้ดูกันว่าเออต่างฝ่ายต่างแบบจริงใจต่อกันนะ อย่างเงี้ยเฮ้ยคุณถ้าในฝ่ายรับประกัน คุณไม่มีอะไรประวัติคุณแต่ใสผมก็รับประกันคุณนะในส่วนของผู้บริโภคเออฉันก็เคลียร์นะฉันก็ไม่เป็นไรฉันก็รอได้อันนี้ก็คือ win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ อันนี้ก็เหตุผลว่าบางท่านบอกว่าเออเฮ้ยมันจะจ่ายจริงหรือเปล่ามันรับจริงหรือเปล่านะคะ ก็คือมันมีเงื่อนไขแบบนี้เท่านั้นถ้าพ้นระยะรอคอยไปแล้วอย่างนี้ค่ะ บริษัทประกันไม่มีทางปฏิเสธการรักษาของเราแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เล็กๆน้อยๆของประกันนะคะ ในเรื่องของประกันสุขภาพเนาะค่ะ มีปัญหาสงสัยตรงไหนก็คือสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ